สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันในตอนค่ำๆหน่อยนะครับผม วันนี้วันที่สี่นะครับ เดือนสามนะครับ สองห้าหกห้านะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมา พบกับชันโรงนะครับ ที่เราได้แยกไว้เมื่อช่วงฤดูฝนนะครับ แต่ในช่วงนั้นเนี่ยชันโรง ออกหากินอาหารลำบากนิดนึงนะครับ รังก็จะเจริญช้านะครับ วันนี้หลังจากที่เราไม่ได้ดูมา น่าจะหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะ สองสาม เดือนเห็นจะได้นะครับ ก็จะพามารับชมกันนะครับว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อาจจะดูแค่เป็นเบื้องต้นนะครับ บางรังเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ให้ดูทุกรังนะครับ ก่อนที่ผมว่าสัปดาห์หน้าผมจะมีการแยกรังกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ ราชบุรีกับบางเตยนะครับผม โอ้ เห็นไหมครับ ไข่เยอะมากนะครับ ทั้งไข่ทั้งตัวนะครับ เยอะมากนะครับ ดูเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ให้ดูสักห้ารังแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรังที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะ กล่องจะขนาดใหญ่หน่อยนะครับผม ก็จะดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ความจริงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรังอีกรังหนึ่งนะครับ อันนี้ สทหนึ่งนี่คือโสธรหนึ่งนะครับ จากตำบลโสธรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อึ๊บอาจจะมีกล้องขยงขยับอะไรนิดหน่อยนะครับ โอ้ มีมดด้านบนเล็กน้อยนะครับ แต่เพื่อนๆดูไข่สิครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ผม ไหนๆเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง ตามหาไข่นางพญาดูนะครับ ว่าจะเจอไหมอ้าวเจอแล้วนะครับ น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้อาจจะเป็นไข่นางพญานะครับ พอดีไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะครับ มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีนึงนะครับ มีไข่มดมาอยู่บนนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้เปิดนานนะครับ เดี๋ยวขอเป่าทิ้งก่อนนะครับ โอเค เป่าทิ้งไปแล้วครับ ไข่มด นี่นะครับ รังที่สองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรังที่สามนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรังจาก นี่นะครับยะลานะครับ เป็นตัว เอ่อแม่นะครับ เอ้ย เป็นตัวพ่อนะครับ แล้วก็ไข่จากสงขลามาใส่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้ เยอะมากๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ เต็มกล่องเลยนะครับ โอ้ผม เยอะมากเยอะมาก เยอะมากๆเดี๋ยวเราจะโฟกัสหน่อยโฟกัสลำบากจังเลยเหตุผลที่ต้องมาถ่ายตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนมันจะชัดกว่านะครับ แสงถ้าถ่ายตอนกลางวันเนี่ยหนึ่งเลยชันโรงเขาจะรบกวนเราด้วยนะครับแล้วก็ ตัวแสงพระอาทิตย์นะครับเขาก็จะสาดส่องเข้ามาทำให้สะท้อนกับ รังนะครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปนะครับใกล้ๆกันนี้เองนะครับ เอาละนะครับอันนี้ก็เป็นรัง บางเตยนะครับผม กับโสธรนะครับ พ่อเป็นบางเตยแม่เป็นโสธรนะครับเดี๋ยวดูนะครับโอ้นี่รังนี้แยกใหม่นะครับ ช่วงฤดูฝน ไข่เต็มรังเหมือนกันครับ อึ๊บอ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆโฟกัสไหมเอ่ย มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ โทรศัพท์ผมรุ่นนี้นี่มันไม่ค่อยโฟกัสเลย สู้รุ่นเก่าไม่ได้เลยนะครับรุ่นเก่านี่โฟกัสดีกว่านะครับ อืม ผมพยายามลองดูนะครับไม่โฟกัสนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไข่เยอะมากเหมือนกันเลยนะครับ ไปเราไปตามกันที่รังต่อไปดูกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอโชว์แวบโชว์แวบดูหน่อยนะครับว่าจะเจอ พวกนางพญาฉุกเฉินบ้างไหมไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไปรังต่อไปนะครับ อันนี้รังที่เท่าไหร่ล่ะ รังที่สามนะครับอ่ารังที่สี่นะครับเดี๋ยวไปดูรังที่ห้านะครับ อันนี้เป็นรังที่ห้านะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับรังราชบุรี รังนี้เนี่ย อ่าเป็นรังที่ตอนแรกแทบไม่มีไข่เลยนะครับเพราะว่าตัวนางพญาเนี่ยอ่าติดมากับรังนี้นะครับความจริงรังนี้ก็เป็นรังลูกนะครับแต่บังเอิญตัวนางพญาติดมาที่รังนี้นะครับก็เลยทำให้ตอนนั้นไข่น้อยมากเลยโอ้ไม่ได้เปิดนานครับมีปลวกด้วย เดี๋ยวขยับรังหน่อยโอ้ปลวกบานเลยครับ ด้านล่างนะครับ แต่เป็นไม้ดีนะครับก็เลยกินไม่ไม่ได้นะครับกินได้แค่ไม้ที่ผมเอามาลองรังนะครับ ไม้ ไม้ที่มาทำรังนี่ดีนะครับกินไม่ได้เปิดข้างในครับโอ้ ไข่เยอะไม่แพ้กันเลยนะครับเนี่ย เห็นไข่นางพญาเลยนะครับตรงนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะวงไว้ให้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องวงและเขียนวันที่ไว้นิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่า นางพญาฟองหนึ่งฟองเนี่ย เขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นนางพญา เมื่อกี้ไข่นางพญานะครับ แต่นี่คือตัวนางพญานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนางพญาเห็นไหมครับ อยู่ใกล้ๆไข่นางพญานะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ตัวนางพญา แล้วก็นี่ไข่นางพญาที่กำลังก่อสร้างนะครับกำลังทำเซลล์ไข่นะครับ เดี๋ยวพอเขาปิดเซลล์ผมก็จะ จดวันไว้นะครับ ว่าใช้เวลากี่วันนะครับ ให้เพื่อนๆเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรังที่ หกเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะแค่ห้ารังนะครับ ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอมีเวลานิดหน่อยนะครับ มาถึงอีกรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรังนี้เป็นบางเตยนะครับ บางเตยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่ารังนี้เยอะไหมนะครับ มีอะไรด้วยเนี่ย มีหนอนด้วยนะครับ โอ้โห อูฟูอาฟามาครับรังนี้ ถ้วยน้ำหวานกับถ้วยเกสรล้นมาจนถึงข้างบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาถึงด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ไข่นางพญาไหมน่ะ ไม่ใช่นะครับ โอ้ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งรังแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ เริ่มใช้เวลาเยอะแล้วนะครับ รังนี้ก็เป็นรังที่อยู่ตรงข้างบ้านนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรังของพัทลุงนะครับ รังนี้สมบูรณ์ดีมากครับ ดูสิครับ เต็มรังเลย ไข่แน่นๆเลยนะครับ เนี่ย ก็ไข่ไข่แก่นะครับ สีอ่อน ไข่อ่อน สีแก่นะครับ สีแก่ก็คือสีเข้มนั่นเองนะครับผม เยอะมากๆครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกสักรังสองรังนะครับผม อันนี้ก็เป็นรังที่อยู่ข้างบ้านนะครับ อีกหนึ่งรังนะครับ เอออันนี้ผมไม่ได้เขียนหรือเปล่า สงสัยจะลืมเขียนนะครับ เอ๊ะผมว่าผมเขียนไว้นะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็จะจำได้นะครับ ว่ารังนี้ชื่อรังอะไรนะครับ เดี๋ยวดูรังอีกรังหนึ่งข้างๆกันด้วยเลยดีกว่านะครับ ไม่ไกลกัน ขอปิดรังนี้ก่อนนะครับ เพื่อนหน่อย อ่า เขียนไว้นะครับ แต่มันซึมไปหมด บาง ตัวนี้พัทลุงบวกโสธรนะครับ เอ้ย สงขลานะครับ รังที่สอง เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่คิดว่าสีปากกามันจะลอกนะครับ อาจจะเป็นเพราะโดนแดดส่องทุกวันนะครับ โอ้ รังนี้อุฟูอาฟามาก เห็นไหมครับ ชันโรงเต็มรังเลยครับ เสียงสุนัขที่บ้านเห่ารบกวนนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงมีการแยกรังนะครับ เพราะเมื่อกี้ มีบางรังเห็นไข่นางพญาแวบๆนะครับ น่าจะพอแยกรังได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ไว้คอยแจ้งเตือนเกิดมีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็จะเริ่มไล่ เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะ เริ่มไล่เพิ่มจำนวนชันโรงครับฤดูนี้เป็นฤดูใกล้ใกล้จะใกล้จะเข้าหน้าแล้งนะครับแหมลิ้นพันกัน ใกล้จะเข้าหน้าแล้งนะครับ เหมาะกับการขยายรังชันโรงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ